ถึงตอนนี้จากที่คุณได้เรียนรู้มาแล้ว ตอนนี้เราจะมาทำสูตร All in One กันค่ะ โดยใช้ภาชนะบางชิ้นที่อยู่ในชุดกอเม่ ว่าแต่ชุดกอเม่คืออะไรคะ มันคือชุดเครื่องครัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเรา ซึ่งจะประกอบไปด้วย ชุดเชฟ 1 ชุดเชฟ 2 รวมถึงภาชนะ 6 ลิตร และตะแกรงสำหรับขูดหรือนึ่ง มีทั้งหมด 17 ชิ้นเพื่อให้คุณได้สร้างสรรค์สูตรอาหารแสนอร่อยมากมาย และผสมผสานการใช้ได้เป็นร้อยๆแบบ แต่ก็ยังสามารถผสมผสานการใช้งานได้มากมาย ด้วยชุด 7 ชิ้นของเรา ชุดเชฟวันประกอบด้วย ภาชนะ 2 ลิตรพร้อมฝา ภาชนะ 4 ลิตรพร้อมฝา กระทะทอดขนาดใหญ่ 28 เซนติเมตรพร้อมฝา และหม้อซ้อนนึ่ง หรือชุดเชฟ 2 ซึ่งประกอบด้วย ภาชนะ 1.5 ลิตร พร้อมฝา ภาชนะ 3 ลิตร พร้อมฝา ภาชนะ 5 ลิตร พร้อมฝา และตะแกรงสำหรับขูดหรือนึ่งขนาด 3 ลิตร และยังมีภาชนะ 6 ลิตร พร้อมตะแกรงสำหรับขูดหรือนึ่งด้วยค่ะ เมื่อเรานำมาใช้ร่วมกับเครื่องครัวชิ้นอื่นๆทั้งหมด เครื่องครัวรีนาแวร์มีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม สามารถใช้ด้วยกันได้ ฝาก็สับเปลี่ยนใช้แทนกันได้ และสามารถวางซ้อนกันได้ด้วย ช่วยให้คุณปรุงอาหารได้หลายอย่างบนเตาเดียวกัน ซึ่งเราเรียกว่าระบบการทำอาหารแบบซ้อนภาชนะ ซึ่งจะช่วยให้คุณประหยัดเวลาและพลังงาน ด้วยการทำอาหารแบบนี้ เราจะทำไก่มหัศจรรย์พร้อมข้าวและผักใบเขียวกันค่ะ ส่วนผสมสำหรับไก่คือ ไก่ 3 ชิ้นแบบติดหนัง หัวหอมขาวสับ 1 ลูก กระเทียม 1 กลีบสับละเอียด ไทม์ 6 ก้าน ใบกระวาน 1 ใบ ไวน์ขาวครึ่งถ้วย มะเขือเทศย่าง 1 กระป๋อง แครอทชิ้นขนาดกลาง 3 ชิ้น มันฝรั่งหั่นเต๋าขนาดกลาง 4 ชิ้น เกลือและพริกไทยเพื่อเพิ่มรสชาติ ส่วนผสมสำหรับข้าวคือ ข้าวสาร 2 ถ้วย น้ำซุปไก่ 2 ถ้วย และเราจะใช้ผักสีเขียวครึ่งกิโลกรัม ฉันจะบอกเคล็ดลับให้อย่างหนึ่งค่ะ วิธีเลือกใช้เครื่องครัวที่เหมาะสม คือการดูขนาดความจุที่ระบุไว้ที่ฐานของด้ามจับ ปรุงรสตามต้องการ และเราจะอุ่นภาชนะขนาด 6 ลิตรโดยใช้ไฟปานกลาง เรามาทดสอบความร้อนด้วยน้ำกันก่อน ใช้ได้เลย หยดน้ำของเราเด้งและเต้น นั่นก็หมายความว่าเราพร้อมที่จะใส่ชิ้นไก่แล้ว ใส่ไก่โดยเอาด้านหนังลงข้างล่างนะคะ เราจะทำให้หนังไก่เริ่มเกรียม หนังเริ่มเกรียมแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะพลิกกลับและทอดต่ออีก 5 นาที ใช้ได้แล้วค่ะ เอาไก่ออกมาพักไว้ก่อน เราจะใช้ภาชนะใบเดิมเพื่อผัดหัวหอมกันค่ะ กระเทียมสับละเอียด ไทม์และใบกระวาน แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่ไก่ที่เตรียมไว้นะคะ ใส่แครอทลงไป มันฝรั่งชิ้นขนาดกลางที่เตรียมไว้ และสุดท้ายไวน์ขาว เติมเกลือและพริกไทยเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ วางตะแกรงสำหรับขูดหรือนึ่งลงไปบนภาชนะขนาด 6 ลิตร เทข้าวสารลงในหม้อซ้อนนึ่ง กับน้ำซุปไก่ และคนให้เข้ากัน ตอนนี้เราจะใช้ฟอยล์อลูมิเนียมปิด ไอน้ำจะได้ช่วยทำให้ข้าวสุกค่ะ วางหม้อซ้อนนึ่ง ลงบนตะแกรงสำหรับขูดหรือนึ่ง คว่ำภาชนะขนาด 5 ลิตร ไว้ด้านบน เหมือนกับเป็นฝา และรอจนกระทั่งเกิดผนึกน้ำ คุณจะรู้ว่าเกิดผนึกน้ำขึ้นแล้ว เมื่อภาชนะ 5 ลิตร สามารถเลื่อนขยับบนภาชนะ 6 ลิตรได้ง่ายแบบนี้ พอล้างผักใบเขียวแล้ว ให้เหลือน้ำไว้แค่พอท่วมฐานภาชนะขนาด 2 ลิตร ปิดฝาและตั้งไปที่ตำแหน่งเปิด นำไปวางบนเตา เปิดเตาโดยใช้ไฟปานกลาง จนกระทั่งได้ยินเสียงนกหวีดดังและเกิดผนึกน้ำ ตอนนี้ได้ยินเสียงนกหวีดแล้ว ปรับไปที่ตำแหน่งปิด ปิดเตา และนำภาชนะขนาด 2 ลิตรวางลง บนภาชนะ 5 ลิตร เพื่อปรุงให้ถั่วเขียวของเราสุกค่ะ ทั้งหมดนี้จะใช้เวลาประมาณ 15 นาที รวมทั้งไก่และข้าวก็สุกด้วยค่ะ เกิดอะไรขึ้นบ้างภายในภาชนะ ภาชนะด้านบนจะปรุงอาหารเสร็จ และทำให้อาหารอุ่นอยู่เสมอ ในขณะที่ภาชนะด้านล่างก็จะปรุงอาหารต่อไป วิธีการปรุงอาหารที่มีประสิทธิภาพนี้ใช้พลังงานและเวลาน้อยในการปรุงอาหาร จำไว้ว่าสามารถวางซ้อนภาชนะพร้อมกันได้ 3 ชั้น สุดท้ายก็ปิดเตาได้ คราวนี้เรามานำภาชนะออกทีละใบ เริ่มจากขนาด 2 ลิตร แล้วตามด้วย 5 ลิตร ขอแนะนำให้คุณใช้ถุงมือกันความร้อนด้วยนะคะ เวลายกหม้อซ้อนนึ่งออกนะคะ และใช้ส้อมช่วยในการเอาตะแกรงขูดหรือนึ่งออก เพราะมันจะร้อนมากๆ ขอบคุณมากนะคะที่มาทำอาหารด้วยกัน ฉันหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรมากมาย และได้รับประโยชน์สูงสุดจากเครื่องครัวรีนาแวร์ของคุณค่ะ